สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับสำหรับใครชอบ แนวทางหวยลาวรวมของแอดมินแทนนะครับ ก็ติดตามกันได้ทุกวันนะถ้าลงได้ก็ลงได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ผมเด่นนะครับ หนึ่งห้า ครับวันนี้มากับ หกเจ็ดศูนย์สอง หนึ่งห้า ครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง นะครับ ห้ามา ห้าหก ครับ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสอง หลักร้อยสาม สามหนึ่งห้าครับ สามหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งสอง สามห้าหกครับ สามห้าเจ็ด สามห้าศูนย์ สามห้าสอง เน้นนะครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก ห้าหก สามหนึ่งห้าครับ สามหนึ่งหก สามห้าหก สำหรับชุดเน้นนะครับ ใครชอบก็ ขอให้รวยครับ ขอให้สามตัวตรงนะขอให้มา ปังๆ ขอให้เด้ง โชคดีครับ